สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาพระพุทธศาสนานะคะวันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องประวัติศาสดานะคะของศาสนาต่างๆที่คนไทยนับถือนะคะในประเทศไทยเรานะคะส่วนใหญ่นะคะคนนับถือศาสนาพุทธนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะคะ อันดับที่สองนะคะที่คนไทยนับถือก็คือศาสนาคริสต์แล้วก็อันที่สามก็คือศาสนา อิสลามนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะเรามาดูกันก่อนว่าผังการเรียนรู้วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับประวัติของศาสดานะคะประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆนะคะอันที่สองก็คือการปฏิบัติตนนะคะในศาสนาพิธีนะคะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยอันที่สามก็คือการบำรุงศาสนสถานของศาสนาต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเราก็มาดูก่อนนะคะ ศาสนสถานนะคะของศาสนาต่างๆนะ คืออะไรนะคะอันที่ภาพแรกนะคะอันนี้เป็นของศาสนาพุทธนะคะเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธนะคะภาพที่สองนะคะเป็นโบสถ์นะคะของศาสนาคริสต์เป็นสถานที่ที่คนนับถือศาสนาคริสต์ไป ร่วมกันทำกิจกรรมนะคะ ภาพที่3ก็เป็นมัสยิดของคนที่นับถือศาสนา อิสลามนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้ความหมายกันก่อนว่าคำว่าศาสดาหมายถึงอะไรนะคะศาสดาก็คือผู้ที่ก่อตั้งศาสนาขึ้นมานั่นเองนะคะผู้ที่ค้นพบหลักธรรมแล้วก็เผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนนะคะในแผ่นดินไทยเนี่ยมีชาวต่างชาติต่างภาษาเนี่ยเข้ามาอยู่กันมากมายเลยนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะและก็ได้นำความเชื่อของศาสนาแต่ละคนที่มาเนี่ยได้นำเอาความเชื่อของศาสนาตนเนี่ยเข้ามาปฏิบัติแล้วก็เผยแพร่ไปเรื่อยๆนะจนนะคะมีผู้ที่นับถือศาสนาต่างๆในประเทศไทยเนี่ย มากมายนะคะแม้คนไทยเนี่ยจะนับถือศาสนาต่างกัน นะคะแต่นะคะก็สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขนะคะเพราะว่าทุกๆศาสนานะ สอนให้ทุกคนเป็นคนดีเหมือนกันนั่นเองนะคะ มาดูนะคะศาสนาแรกที่ครูจะพูดในวันนี้ก็คือศาสนาพุทธนะคะเป็นศาสนาที่พวกเรานับถือนั่นเองนะคะศาสดาของศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงได้ออกบวชนะคะ เมื่อพระชนอายุนะคะได้29พรรษานะคะ หลังจากที่ท่านได้เห็นเทวทูตทั้ง4แล้วนะคะท่านก็ได้ตัดสินใจนะคะออกบวชนะคะ ได้บำเพ็ญทุกกิริยานะคะด้วยการทรมานร่างกายแล้วก็อดอาหารเป็นเวลา6ปีนะคะ จนร่างกายซูบผอมนะเหลือแต่ซี่โครงนะคะ แต่ก็ยังไม่บรรลุนะคะ แต่ก็ยังไม่พ้น ความทุกข์ได้ท่านก็เลยเปลี่ยนวิธีนะคะมาเป็นวิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิตนะคะ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสรู้นะคะเป็นพระ อรหันต์นะคะ ได้หลักธรรมนะคะที่เรียกว่าอริยสัจสี่นะคะหรือความจริงอันประเสริฐนั้น4ประการนั่นเองนะคะเมื่อท่านอายุได้35พรรษานะคะอันนี้ก็คือประวัติของศาสดาของศาสนาพุทธนั่นเองนะคะประวัติของพระพุทธเจ้านะคะหลังจากที่ท่านได้ตรัสรู้แล้วนะคะท่านก็ได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนนะคะให้แก่ชาวเมืองต่างๆใช้เวลาถึง45ปีแล้วท่านก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปนะคะเมื่อพระชนมายุได้80พรรษานะคะ ต่อไปมาดูนะคะคัมภีร์นะของ พระพุทธศาสนาก็คือพระไตรปิฎกนั่นเองนะคะอันนี้เป็นคัมภีร์ที่ได้รวบรวมนะคะเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้นะคะแล้วก็แยกเป็นหมวดหมู่นะคะและพุทธศาสนิกชนเราก็ไปศึกษาแล้วก็นำไปปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนนะคะเพื่อให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขนะคะ ต่อไปอันที่3ก็คือหลักธรรมของพระพุทธศาสนานะคะหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ พุทธศาสนิกชนเนี่ยควรนำไปปฏิบัตินะเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ หลักธรรม ที่ควรนำไปปฏิบัตินะคะก็คือโอวาท3นั่นเองนะโอวาท3ก็คือ การละเว้นความชั่วไม่ทำความชั่วหรือว่าศีล5นะคะแล้วก็การทำความดีการทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองนะคะ การละเว้นความชั่วก็คือการไม่ทำความชั่วทั้งกายวาจาใจนะคะ อันที่สองก็คือการทำความดีคือประพฤติดีประพฤติชอบทั้งกายวาจาแล้วก็ใจด้วยนะคะอันที่สามนะคะ การทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ การอบรมจิตใจให้บริสุทธิ์เบิกบานนะคะ การนั่งสมาธิเนี่ย ถ้าเรามีสมาธิเราก็จะทำงานที่เราวางไว้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์นะคะ ต่อไปมาดูศาสนาที่สองนะคะที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ที่เรารู้จักกันดีก็คือศาสนาอิสลามนั่นเองนะศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือนบีมูฮัมมัดนะคะนบีมูฮัมมัดนบีก็คือผู้แทนของอัลเลาะห์หรือพระเจ้าของศาสนาอิสลามนั่นเองนบีมูฮัมมัดนะคะเป็นชาวอาหรับนะคะ เกิดที่เมืองเมกกะนะคะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะนบีมูฮัมมัดเกิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะท่านเนี่ย นบีเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสนใจทางด้านศาสนานะคะตามหลักฐานนะคะในพระคัมภีร์กล่าวว่าในขณะที่ท่านเนี่ยได้บำเพ็ญเพียรนะคะนั่งสมาธิที่ถ้ำฮิรอนะบนภูเขานูนะคะ ในคืนหนึ่งนะคะในคืนเดือนรอมฎอนนะคะ ก็ได้มี ทูตกาเบียนนะคะของพระเจ้าเนี่ยได้นำโองการของอัลเลาะห์เนี่ยมาประทานให้กับนบีมูฮัมมัดนะคะซึ่งในนั้นก็จะเป็นคำสอนนะคะ คำสอนของศาสนานะคะ แล้วนบีมูฮัมมัดก็นำคำสอนเหล่านั้นเนี่ยมาเผยแผ่นะคะจนคนนิยมนะคะคนนับถืออย่างแพร่หลายนะคะแล้วก็เกิดเป็นศาสนาอิสลามขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น หมู่คนนะคะเยอะแยะนะเต็มไปหมดเลยนะคนทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะที่นครเมกกะนะคะ คนที่นับถืออิสลามนะคะทุกคนก็จะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะที่เมืองเมกกะนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลามนะคะที่บรรจุเอาหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะเราเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานนะคะซึ่งเป็นคัมภีร์สูงสุดนะคะที่ชาวมุสลิมยึดมั่นยึดถือปฏิบัติกันมานะคะ ต่อไปมาดูคำสอนนะคะของศาสนาอิสลามนะคะก็คือมีหลัก6หลักศรัทธา6แล้วก็หลักปฏิบัติ5ประการนะคะหลักศรัทธา6มีอะไรบ้างนะคะหลักศรัทธา6เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะคะที่นำไปสู่เป้าหมายสูงสุดก็คืออัลเลาะห์นะคะมีอยู่6ประการอันที่1ก็คือต้องศรัทธาในอัลเลาะห์ 2ศรัทธาในเทวทูตของอิสลามก็คือ ทูตกาเบียนนะคะอันที่3ศรัทธาในพระคัมภีร์นะคะ อันที่4ศรัทธาในศาสนทูตอันที่5ศรัทธาในวันพิพากษาโลกอันที่6ศรัทธาในกฎกำหนด สภาวะการนะคะอันนี้เป็นหลักศรัทธา6ของศาสนาอิสลามนะคะต่อไปหลักปฏิบัติ5ประการนะคะคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะต้องปฏิบัติ5ประการก็คือ 1. ต้องปฏิญาณตนว่าจะนับถือแล้วก็ยึดมั่นในพระเจ้าก็คือพระอัลเลาะห์พระองค์เดียวนะคะ 2. ก็คือการละหมาดนะคะ เพื่อการละหมาดนี่เป็นการแสดงความเคารพต่อพระเจ้านะทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะคนที่นับถือศาสนาอิสลามต้องมีการละหมาดนะคะ ในวันหนึ่งต้องมีการละหมาดอยู่5ครั้งนะคะ อันที่3การถือศีลอดนะคะในเดือนรอมฎอนนะคะ เพื่อการถือศีลอดเนี่ยเป็นการฝึกความอดทนนะคะ แล้วก็ควบคุมตัวเองโดยการไม่บริโภคอาหารหรือดื่มน้ำนะตั้งแต่เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกนะคะ อันที่ 4 ก็คือ การบริจาคทานก็คือการชะกาดนะคะการให้ทานเหมือนศาสนาพุทธนี่แหละเราบริจาคเงินเพื่อเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาใช่ไหมของคนศาสนาอิสลามก็เป็นการบริจาคทานหรือเราเรียกว่าการชะกาดอันที่ 5 ก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์นะคะที่เมืองนครเมกะนะคะที่ชาวมุสลิมเนี่ยต้องหาโอกาสนะคะไปร่วมพิธีอย่างน้อยนะคะ1ครั้งในชีวิตนะคะคนที่นับถืออิสลามเนี่ยต้องได้ไปนะคะ ประกอบพิธีฮัจญ์นะคะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ อันนี้คือหลัก5ประการนะคะที่คนนับถือศาสนาอิสลามนะต้องปฏิบัตินะคะ อันต่อไปศาสนาที่3นะคะที่มีอยู่ในประเทศไทยก็คือศาสนาคริสต์นะคะศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูนั่นเองท่าน ซึ่งเป็นผู้นำนะคะพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมาแนะนำสั่งสอนประชาชนนะคะพระ ที่เมือง เบธเลเฮมนะแคว้นยูดาห์นะคะมารดาของพระเยซูนะคะชื่อว่านางมาเรียแล้วก็บิดาก็ชื่อว่าโจเซฟนะคะครอบครัวนี้เป็นคนเชื้อสายยิวนั่นเองนะคะครอบครัวของพระเยซูนะคะ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของพระเยซูคริสต์นะคะซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูนะคะอันนี้มาเป็นประวัติคร่าวๆนะคะพระเยซูนะคะ โตขึ้นนะคะเติบโตขึ้นด้วยความก็มีความสนใจนะคะในด้านศาสนานะคะเมื่ออายุ50ปีเมื่ออายุได้30ปีนะคะท่านก็ได้รับศีลจุ่มนะคะก็คือพิธีล้างบาปของคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะจากนักบุญจรนะคะผู้ที่เผยแพร่ศาสนายิวนะคะนับตั้งแต่นั้นมาพระเยซูนะคะก็ได้ชื่อว่าเป็นพระเยซูคริสต์นะคะ และท่านก็ได้เริ่มเผยแผ่นะคะคำสอนนะจนได้รับความนิยมจากประชาชนชาวยิวมากมายนะคะแต่นักบวชชาวยิวกลุ่มหนึ่งนะคะก็เกิดความไม่พอใจแล้วก็ไม่ยอมรับนะกับพระเยซูคริสต์นะก็เลยกล่าวหาพระเยซูคริสต์เนี่ยว่าท่านพระเยซูเนี่ยเป็น ผู้ที่ซ่องสุมนะคะผู้คนเพื่อที่จะก่อกบฏนะคะ ก็เลยถูกทหารนะคะโรมันจับพระเยซูเนี่ยกลับจับไปตรึงไม้กางเขนนะคะจนท่านได้ถึงแก่ชีวิตนะคะตอนที่ท่านตรึงไม้กางเขนเสียชีวิตเนี่ยท่านอายุได้แค่33ปีเท่านั้นนะคะแสดงว่าหลังจากที่ท่านนับถือศาสนาคริสต์แล้วท่านสามารถเผยแผ่นะคะหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์ได้อยู่3ปีแล้วท่านก็เสียชีวิตนะคะ หลังจากนั้นนะคะสาวกก็ได้ตั้งศาสนาคริสต์ขึ้นมานั่นเองนะคะ คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ก็คือคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองนะคะเป็นหนังสือเล่มหนาๆนะคะที่บรรจุคำหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์เอาไว้นะคะ ในคัมภีร์ไบเบิลนั้นจะเน้นเรื่องของความรักนะคะที่มีต่อคนรอบข้างแล้วก็ การให้อภัยซึ่งกันและกันการเสียสละแล้วก็การบำเพ็ญประโยชน์เพื่อ ผู้อื่นนะคะ หลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะได้บัญญัติไว้อยู่10ประการนะคะหรือเราเรียกว่าหลักแห่งความรักนั่นเองนะคะอันที่1นะคะก็คือจงนับถือพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว2ก็คืออย่าสร้างรูปเคารพก็คือเขาไม่ให้กราบไหว้ พระพุทธรูปเหมือนศาสนาพุทธเรานะคะ ถ้าเจอเนี่ยให้ทำลายเลยนะคะอันที่3ก็คืออย่าเอ่ยพระนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุสมผลหรือขาดความเคารพนะคะอันที่4จงนับถือพระเจ้านะ จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะอันที่5ก็คือจงนับถือบิดามารดาของตนนะคะเขาก็ยังเทิดทูนนะคะให้ความเคารพผู้ให้กำเนิดก็คือบิดามารดาของตนเองอันที่6ก็คืออย่าฆ่ามนุษย์ห้ามฆ่ากัน อันที่7ก็คืออย่าประพฤติผิดทางกามนะคะมันก็คล้ายๆกับศาสนาพุทธคล้ายๆกันอันที่8อย่าลักทรัพย์นะคะอันที่9อย่า เป็นพยานเท็จ ถ้าไปเป็นพยานก็อย่าไปโกหกอย่าไปเป็นพยานเท็จให้นะให้พูดแต่ความจริงอันที่10อย่าโลภนะสิ่งใดที่เป็นของคนอื่นนะคะอย่าโลภมากนั่นเองนะคะ อันนี้คือ หลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะหรือเราเรียกว่าบัญญัติ10ประการนะคะ ต่อไปหลักแห่งความรักหรือบัญญัติ10ประการเนี่ยเป็นหลักคำสอนนะคะที่พระเยซูได้กล่าวไว้ว่าความรักเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่านะคะมากกว่าสมบัติใดๆในโลกแล้วก็สอนว่าจงรักพระเจ้ารักครอบครัวนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มีค่ากว่าสมบัติใดๆในโลกนะคะ รักเพื่อนบ้านรักเพื่อนมนุษย์นะคะ แล้วเจ้าก็จะได้รับความรักจากโลกนั้นตอบแทนอันนี้คือหลักความรักนะคะที่พระเยซูท่านได้กล่าวไว้นะคะรักครอบครัวรักเพื่อนบ้านรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะแล้วเจ้าก็จะได้ความรักนั้นกลับมาถึงตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูศาสนาที่4ก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะศาสดาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดานะคะ อย่างศาสนาพุทธ ศาสดาก็คือ พระพุทธเจ้าใช่ไหม ศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูศาสนาอิสลามก็คือพระ นบีมูฮัมหมัดนั่นเองนะคะส่วนศาสนาพราหมณ์ไม่มีศาสดานะคะแต่เขานับถือเทพเจ้าอยู่3องค์ก็คือพระพรหมพระวิษณุแล้วก็พระศิวะเขาเชื่อว่าพระพรหมเนี่ยเป็นผู้สร้างโลก พระวิษณุก็คือผู้ปกป้องโลกพระศิวะก็คือเป็นผู้ทำลายแล้วก็ขับไล่ความชั่วออกไปนั่นเองนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยถือว่าเป็นศาสนาที่มีความเก่าแก่ที่สุดนะคะแล้วก็มีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็คือคัมภีร์พระเวทนั่นเองนะคะ คัมภีร์พระเวทนะคะก็จะประกอบไปด้วยฤคเวทนะคะก็คือเป็นบทสวดสรรเสริญพระเจ้านะคะอันที่สองก็คือยชุรเวทอันนี้เป็นบทสวดในการบูชายัญอันที่สามก็คือ อาถรรพเวทก็คือเป็นบทสวดในพิธีไสยศาสตร์นะคะอันที่สี่ก็คือสามเวทอันนี้เป็นบทสวดสำหรับใช้ในประกอบพิธีกรรมต่างๆนะคะ อันนี้คือ คัมภีร์พระเวทในศาสนาพราหมณ์และก็ฮินดูนะคะทีนี้มาดูหลักคำสอนของศาสนาพราหมณ์และฮินดูนะคะก็มีหลักธรรมอยู่10ประการนะคะอันที่หนึ่งก็คือ ทฤตินะทริตนะคะก็คือความพอใจความกล้าความมั่นคงนะคะคือความภาคเพียรจนได้รับความสำเร็จนั่นเองอันที่สองก็คือกัสมาเนี่ยก็คือความอดทนอดกลั้นนะคะมีความภาคเพียรอดทนแล้วก็ยึด ความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้งอันที่สามธรรมะก็คือธรรมะข่มจิตใจของตนเองด้วยความเมตตา มีสติอยู่เสมออันที่สี่ก็คืออัสสเตยะ อัสสเตยะนะคะก็คือ เอาไปแล้ว อัสสเตยะก็คือการไม่ลักขโมยนะฉกชิงวิ่งราวของคนอื่นนะคะอันที่ห้าก็คือเสาจะก็คือการทำตนให้บริสุทธิ์นะคะทั้ง กายวาจาแล้วก็ใจนะคะ อันที่หกก็คืออินทรีนิครหะนะคะ อันนี้เป็นการหมั่นตรวจสอบอินทรีย์นะอยู่10ประการให้ได้รับการ ตอบสนองที่ถูกต้องอันที่7ก็คือทีก็คือการมีปัญญาสตินะคะความมั่นคงที่ยืนยาว นะคะก็คือปัญญารู้จักระเบียบวิธีการต่างๆ8ก็คือวิทยาวิทยาก็คือความรู้ทางปรัชญา9ก็คือสัตยาก็คือมีความจริงนะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะซื่อสัตย์ต่อกันและกันอันสุดท้ายนะคะก็คืออโกธะก็คืออะก็คือไม่ก็คือความไม่โกรธนั่นเอง ต่อไป มาดูเนื้อหาที่2นะคะการปฏิบัติตนในศาสนพิธีนะคะศาสนพิธีก็คือพิธีกรรมทางศาสนานะคะที่กำหนดให้ศาสนิกชนของแต่ละศาสนาเนี่ยได้ปฏิบัตินะคะสืบทอดต่อกันมานะคะเพื่อให้ศาสนานั้นคงอยู่ต่อไปนะคะ อันที่หนึ่งก็คือศาสนาพิธีของศาสนาพุทธนะคะก็มีเช่นพิธีทอดกฐิน พิธีบวช บรรพชาสามเณรการอุปสมบทการขึ้นบ้านใหม่หรือพิธีศพอันนี้ ที่กล่าวมาเนี่ยเป็นพิธีศาสนาพิธีของศาสนาพุทธส่วนศาสนาพิธีของศาสนาอิสลามก็คือการละหมาดการถือศีลอด ศาสนาพิธีของศาสนาคริสต์ก็คือการ พิธีศีลล้างบาปศีลกำลังแล้วก็ศีลมหาสนิท ส่วนอันที่4นะคะศาสนาพิธีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือพิธีศาสตร์หรือพิธีสังสการนะคะในการเข้าร่วมศาสนาพิธีของศาสนาต่างๆนะคะศาสนิกชนนะคะ ที่นับถือศาสนาต่างๆก็ควรปฏิบัติให้ถูกต้องของตามแต่ละศาสนาให้เหมาะสมนะคะตามหลักการของแต่ละศาสนาด้วยนะคะ ต่อไปมาดูนะคะการบำรุงศาสนสถานนะคะของศาสนาต่างๆนะคะ ศาสนาแรกก็คือ อันนี้เป็นวัดนะคะเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธนะคะเราก็จะ ช่วยกันนะคะทนุบำรุงนะคะ บางคนก็ไปช่วยกันทำความสะอาดบางคนก็ถ้ามีฝีมือหน่อยก็ไปบูรณะนะคะให้สวยงามอยู่เสมอนะคะ อันที่สองนะคะเป็นมัสยิดนะคะสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะ อันที่3เป็นโบสถ์นะคะเป็นศาสนสถานของศาสนาคริสต์นะคะอันที่4ก็คือเป็นเทวสถานหรือโบสถ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ศาสนิกชนนะคะของแต่ละศาสนาคนที่นับถือนะประชาชนที่นับถือแต่ละศาสนาก็ควรที่จะดูแลศาสนาต่างๆนะคะของศาสนานะคะให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ เวลาเข้าไปในศาสนสถานต่างๆก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของศาสนสถาน นั้นๆด้วยเช่น หลักๆก็คือไม่พูดคุยเสียงดัง ไม่รังแกสัตว์ในศาสนสถานเวลาเข้าไปศาสนสถานของศาสนาต่างๆก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่ คุณครูพูดนะวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆนะคะทั้ง4ศาสนาแล้วก็การปฏิบัติตนในศาสนาพิธีแล้วก็การบำรุงศาสนสถานต่างๆนะคะเรามีวิธีการบำรุงอย่างไรเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านะคะ สิ่งที่คุณครูสอนนะคะในวันนี้นะคะนักเรียนก็จะเข้าใจนะคะและก็สามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะพบกันชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ